แตงโม แตงโม
ว่าไงน็อต
ไปไหนอะ
ไม่ไปไหนก็เดินเล่นแถวๆนี้แหละ
โลกทำไมวันนี้มันร้อนจังอะ
เออร้อนเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าไปหาอะไรกินเย็นๆดีกว่า
ไปดิก็ไปซื้อน้ำกินกันดีกว่าปะ
ไปแต่เรานี้แหละ เออร้อนจริงๆเลย
น้ำสองแก้วครับ
เอาน้ำสองแก้วค่ะ
โอเคครับ ได้แล้วครับ
ลืมใส่ที่จะได้คุยด้วยนะคนเหี้ย
แตงโมรู้ป่าวว่าทำไมทุกวันนี้โลกเราถึงร้อน
รู้สิเพราะเหมียวโคตรโลกไงล่ะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วโลกร้อนน่ะเกิดจากทรัพยากรมากเกินไปทำให้โลกเราถึงร้อน
แต่เราว่านะในชุมชนของเราอ่ะน่าจะมีร้านรับแลกเปลี่ยนขยะก็คงช่วยได้เยอะเลยนะ
แล้วก็ดีนะแต่เราทำสองคนคงไม่ได้หรอก
เฮ้ย
ขยะ
นี่เหรอวะ